สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Paula Lifestyle in Australia นะคะ วันนี้ก็มาทำเมนูอาหารฝรั่ง <laughs> ง่ายๆสไตล์พอล่านะคะพอล่าจะทำ Spaghatti นะคะ นี่ก็คือเส้น Spaghatti นะคะ มีไข่ค่ะนะคะ มี scallop นะคะ หอยเชลล์นะคะพอล่าจะทำเป็นสปาเกตตี้หอยเชลล์นะคะ แล้วก็จะมีเบคอนนะคะสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็จะมีชีสครีมนะคะ garlic นะคะ พริกไทยนะคะ แล้วก็ชีสก้อนนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปขอต้มเส้นสปาเกตตี้ก่อนนะคะ ต้มน้ำก็ใส่เกลือนะคะ ต้มเส้นนะคะ ต้มเส้น Spaghatti นะคะ ระหว่างต้มเส้นรอนะคะ ไปทำเครื่องปรุงนะคะ ตอกไข่นะคะ ใช้ไข่3ใบนะคะ ตีไข่ค่ะ ใส่พริกไทยดำนะคะ ตามใจชอบนะคะ น่าจะใส่ครีมชีสนะคะ แล้วแต่คนนะคะ ชอบไม่เหมือนกัน พระราจะลองใส่ตัวนี้นะคะ เพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกค่ะ จากนั้นก็เพิ่มนะคะ ชีสเข้าไปอีกนะคะ ตีเลยค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ พอล่าก็จะใส่นมจืดเข้าไปด้วยนะคะ นิดหน่อยค่ะ นี่น้ำ Spaghatti นะคะ แต่ละคนก็จะทำไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นสูตรของพอล่าเองนะคะ ทุกคน หัดทำค่ะ แต่อยากประมาณนี้ <laughs> ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าครั้งแรกนะคะ ที่หัดทำ Spaghatti นะคะ ไปทานที่ร้านอาหารมาแล้วรู้สึกอร่อยนะคะ พยายามจำว่าเขาใส่อะไรบ้างนะคะ ก็มาลองทำดูว่าจะอร่อยไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปดูเส้นที่ต้มไว้ก่อนนะคะ สุกพอดีหรือยังนะคะ ค่ะ ตอนนี้เส้นก็นุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวไปล้างน้ำเปล่าเลยนะคะ เส้นเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็มาชมกันขั้นตอนการผัดนะคะ Spaghatti ต่อไปนะคะ พอล่าจะใช้เนยผัดนะคะ ใส่เนยแล้วก็เบคอนนะคะ ลงเลยนะคะ ใส่เยอะเลยค่ะ เน้นๆ ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมป่นค่ะนะคะ กลิ่นหอมแล้วค่ะนะคะ ก็เอาสการอบนะคะ หอยเชลล์ลงผัดเลยนะคะ Spaghatti คาโบนาร่าหอยเชลล์นะคะ ผัดหอยเชลล์ให้สุกค่อยเอาเส้นลงนะคะ จากนั้นก็ใส่เส้น Spaghatti ลงเลยนะคะ ตามด้วยนะคะ น้ำ Spaghatti ที่ปรุงไว้นะคะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ มันก็คนเลยนะคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะทุกคน หอมหอม Spaghatti ง่ายๆสไตล์พอล่าก็ทำออกมาก็สีสันน่าทานมากเลยค่ะทุกคนดูสิ ไปเตรียมเสิร์ฟเลยนะคะ เน้นๆเลยค่ะ นั้นก็ราดด้วยชีสอีกนะคะโรยหน้าด้วยชีสนะคะ ชีสเนี่ยเขาจะ มันอร่อยนะเค็มๆนะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ทุกคน Spaghatti คาโบนาร่าสการอบหอยเชลล์นะคะ ง่ายๆสไตล์พอร่านะคะออกมาและสีสันน่าทานมากหอมชิมแล้วอร่อยมากเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะโรยด้วยชีสสไลด์เข้าไปเลยนะคะ เน้นๆเลยค่ะนะคะ เบคอนนะคะ สการอบน่าทานมากเลยค่ะทุกคนพอล่าจำมาจากร้านอาหารมาหัดทำเองนะคะทำออกมาแล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะน่าทานมากอร่อยมาทานด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย